วันนี้จังหวัดตรังมีผู้ป่วยติดเชื้อโควิด สิบเก้า รายใหม่ทั้งสิ้น ห้า รายนะครับ เป็นผู้ป่วยสะสมระลอกการระบาดนับตั้งแต่ หนึ่ง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สองร้อยเจ็ดสิบเอ็ด รายครับ วันนี้เป็นผู้ป่วยเพศชาย สาม ราย เพศหญิง สอง รายนะครับ เป็นผู้ป่วยสัญชาติไทย สาม ราย และเป็นสัญชาติกัมพูชา สอง ราย แบ่งเป็นพื้นที่อำเภอห้วยยอด สอง ราย อำเภอกันตัง สอง รายนะครับ อำเภอเมือง หนึ่ง รายนะครับ มีรายละเอียดของผู้ป่วยแต่ละรายดังนี้นะครับ เริ่มที่รายที่หนึ่งนะครับ หมายเลข สองร้อยหกสิบเจ็ด เป็นชายไทยอายุ ห้าสิบหก ปีนะครับ ภูมิลำเนาตำบลเขากอบ อำเภอห้วยยอดนะครับ เป็นพระภิกษุที่วัดคีรีวิหารนะครับ มีประวัติสัมผัสผู้ป่วยยืนยันรายที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด และ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า ซึ่งสัมพันธ์กับบุคลากรทางการแพทย์ในคลัสเตอร์โรงพยาบาลรัศดานะครับ ผู้ป่วยรายที่สองของวันนี้นะครับ หมายเลข สองร้อยหกสิบแปด เป็นเพศชายอายุ ห้าสิบสี่ ปีสัญชาติไทย ภูมิลำเนาตำบลห้วยยอด อำเภอห้วยยอดนะครับ เป็นข้าราชการเทศบาลตำบลห้วยยอด มีประวัติสัมผัสผู้ป่วยยืนยันหมายเลขที่ สองร้อยสอง นะครับ ซึ่งสัมพันธ์กับคลัสเตอร์บางสักนะครับ ผู้ป่วยรายที่สามของวันนี้หมายเลข สองร้อยหกสิบเก้า เป็นหญิงไทยอายุ ยี่สิบห้า ปี ภูมิลำเนาที่กรุงเทพมหานครนะครับ มีการสัมผัสเชื้อโดยเพื่อนติดเชื้อเชื่อมโยงกับการเข้าพักที่โรงแรมเดอะรูมนะครับ เหตุเกิดที่ตำบลทับเที่ยง อำเภอเมืองตรัง แต่ว่าผู้ติดเชื้อเนี่ยเป็นภูมิลำเนากรุงเทพมหานครนะครับ อันนี้สัมพันธ์กับคลัสเตอร์บางสักนะครับ ผู้ป่วยรายที่สี่ของวันนี้ หมายเลข สองร้อยเจ็ดสิบ เป็นเด็กหญิงอายุ สี่ ขวบ ภูมิลำเนาตำบลกันตัง อำเภอกันตังนะครับ เป็นชาวกัมพูชานะครับ อาชีพนักเรียน มีประวัติสัมผัสผู้ป่วยยืนยันรายที่ สองร้อยห้าสิบสาม และรายที่ สองร้อยสามสิบเก้า ชาวพม่านะครับ นี่เป็นคลัสเตอร์ด่านตรวจประมงกันตังนะครับ ผู้ป่วยรายที่ห้า รายสุดท้ายของวันนี้นะครับ หมายเลข สองร้อยเจ็ดสิบเอ็ด เป็นเด็กชายอายุ ห้า ขวบ ภูมิลำเนาตำบลกันตัง อำเภอกันตังนะครับ เป็นชาวกัมพูชา อาชีพนักเรียนนะครับ มีประวัติสัมผัสผู้ป่วยยืนยันหมายเลขที่ สองร้อยห้าสิบสาม และ สองร้อยสามสิบเก้า ชาวพม่านะครับ อันนี้นับเป็นคลัสเตอร์ด่านตรวจประมงที่กันตัง ที่มีสัญชาติกัมพูชาและสัญชาติพม่านะครับ ผลการตรวจเชื้อเมื่อวานนี้ทั้งหมด พบว่าผลเป็นลบนะครับ อันนี้เป็นที่น่าดีใจว่าไม่ได้มีการแพร่กระจายของเชื้อในวงกว้างนะครับ สำหรับวันนี้เราตรวจผู้ป่วย ไปทั้งสิ้น สองร้อยห้าสิบสอง รายนะครับ ในการตรวจหาเชื้อเนี่ยแบ่งเป็นผู้สัมผัสเสี่ยงสูงมากที่สุดนะครับ หนึ่งร้อยสิบเจ็ด ราย อันดับสองเนี่ยเป็นการตรวจ Active Case Finding นะครับ คือการไปลงหาในชุมชนนะครับ สี่สิบห้า รายนะครับ ถัดมาลำดับสามคือการตรวจก่อนผ่าตัด อย่างที่ผมนำเรียนว่าโรงพยาบาลตรังรักษามาตรการเข้มข้นสูงสุดอันนี้นะครับ ผู้ป่วยที่จะเข้าห้องผ่าตัด จะต้องทำการตรวจหาเชื้อโควิด สิบเก้า ก่อนทุกราย อันนี้ สามสิบสอง ราย พี่น้องมีเพื่อนของท่านที่อายุเกิน หกสิบ ปี อันนี้เป็นความเป็นห่วงใยของศบคนะครับ ที่อยากจะให้ท่านที่อายุเกิน หกสิบ ปีได้ฉีดวัคซีนก่อน โดยเฉพาะอย่างยิ่งในวันที่ เจ็ด มิถุนายนนี้เป็นต้นไปนะครับ เพื่อให้ลดโอกาสเสียชีวิต ซึ่งอันนี้เป็นเป้าประสงค์หลักของวัคซีนนะครับ อย่างที่ผมนำเรียนตลอดมาว่าการฉีดวัคซีนเนี่ยเป้าประสงค์เพื่อที่จะลดโอกาสเสียชีวิตหากท่านติดเชื้อโควิด สิบเก้า เป้าประสงค์เจ็ดปี โอกาสเสียชีวิตหลังจากติดเชื้อโควิด สิบเก้า จะอยู่ที่ แปดถึงเก้าจุดหกเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าท่านอายุ แปดสิบ ปีขึ้นไปโอกาสเสียชีวิตจะอยู่ที่ สิบห้าถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพราะฉะนั้นโอกาสที่จะเสียชีวิตมาก และท่านที่อายุที่มีโรคประจำตัวเจ็ดโรคนี้ต้องลงทะเบียนก่อนนะครับ การลงทะเบียนก่อนก็ลงผ่านแอปหมอพร้อม หรือว่าผ่านไลน์หมอพร้อมนะครับ หรือว่าลงทะเบียนผ่านอสม หรือโทรมาโดยตรงที่โรงพยาบาลที่ท่านสังกัดอยู่หรืออยู่ใกล้บ้านท่าน เช่นท่านอยู่ในเขตอำเภอเมืองโทรไปที่โรงพยาบาลตรัง อยู่ที่อำเภอปะเหลียนก็โทรไปที่โรงโรงพยาบาลปะเหลียนนะครับ เจ้าหน้าที่จะลงทะเบียนให้ท่าน โดยให้ท่านเตรียมเลขที่บัตรประจำตัวประชาชนของท่าน แล้วก็เบอร์โทรศัพท์นะครับ จะทำให้ท่านได้รับการนัดหมายวันเวลาและสถานที่ในการฉีดวัคซีน อันนี้ถือเป็นกลุ่มที่มีความสำคัญอันดับหนึ่งนะครับ
ที่มีเชื้อรับเชื้อและป่วย ท่านจะถูกการคัดกรองอย่างดีที่สุดจากเรา แล้วก็เราจะแยกท่าน ถ้าท่านอยู่สนามได้แปลว่าให้ดีใจนะคะ ท่านอาการสบายดี แต่เมื่อไหร่ก็ตามคุณหมอบอกว่าคุณต้องย้ายเข้าโรงพยาบาลตรัง นั่นคือสัญญาณที่บ่งว่าท่านอาจจะเป็นคนที่มีอาการไม่สู้ดีนัก หรือจำเป็นต้องอยู่ในการดูแล แล้วก็เฝ้าระวังเป็นพิเศษที่โรงพยาบาลวันนี้ สามสิบสอง ราย แม้ว่าเราจะพยายามดูแลท่านให้ดีที่สุด แต่หากจำนวนผู้ป่วยเรามากขึ้น หรือมีปริมาณมากเนี่ยก็มีโอกาสที่เชื้อตัวนี้เขาลงปอดเร็ว ประมาณในหนึ่งสัปดาห์แรกเท่านั้นเอง ท่านมีอาการปุ๊บปั๊บ ท่านก็ติดเชื้อรุนแรง แล้วก็ท่านก็
สามร้อยแปดสิบเอ็ด รายนะครับ เพราะฉะนั้นตัวเลขของตรังก็จะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ของประชากรจังหวัดตรัง เช่นเดียวกับทั้งประเทศ เพราะฉะนั้นในนี้เราไม่ได้ตกเทรนด์นะครับ จังหวัดตรังเราก็จะมีผู้ที่มีภูมิคุ้มกันแล้วส่วนหนึ่ง เพราะที่เราอยากจะมีก็คืออยากให้พี่น้องประชาชนชาวตรังมีภูมิคุ้มกันต่อเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า เนี่ยเกินกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของประชากร นั่นหมายความว่า ห้าแสน คนของตรังควรจะต้องได้รับวัคซีน ถ้าพูดง่ายๆก็คือใครที่อายุเกิน สิบแปด ปีควรได้รับวัคซีนนะครับ เพราะว่าประชากรของตรังที่น้อยกว่า สิบแปด ปีเนี่ยมีประมาณ สองแสน นะครับ หนึ่งแสนเก้าหมื่นแปดพัน ราย